รวม สิบ แฟรนไชส์สายลูกชิ้นปี หกหก น่าขาย หนึ่ง ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นทอดเป็นสินค้าที่ขายง่ายและขายดี ที่สำคัญลงทุนน้อยคืนทุนไวกำไรเร็ว ยิ่งมีทำเลดียิ่งขายดี ซึ่งไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดมีแพ็กเกจราคาไม่แพงให้เลือกลงทุน รวมถึงมีแพ็กเกจสำหรับคนที่สนใจอยากเปิดร้านในห้างสรรพสินค้า หรือในสถานีบริการน้ำมัน โดยในแต่ละแพ็กเกจมีอุปกรณ์พร้อมขายและอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านตามแพ็กเกจที่เลือก หรืออาจจะเลือกลงทุนแบบรถพ่วงข้าง วิ่งขายตามแหล่งชุมชน ตลาดนัดต่างๆ รายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท เป็นทั้งอาชีพเสริมที่ดี หรือจะเลือกทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า ห้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ หก เก้า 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 สอง ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด ในยุคที่คนมีทุนน้อยอยากสร้างอาชีพให้ตัวเอง ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด คือตัวเลือกที่เหมาะสมมาก โดยมีแพ็กเกจราคาเริ่มต้นแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะเลือกแบบชุดตลาดนัดพกพา พับใส่รถได้ราคาแค่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับอุปกรณ์การขายและวัตถุดิบ เช่น ลูกชิ้นปลาระเบิด สิบ กิโลกรัม ไส้กรอกค็อกเทล ปลาเส้น น้ำจิ้ม และยังมีอีกหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ ทั้งชุดขายตลาดนัด รถเข็น รถพ่วงข้าง เป็นต้นทุกแพ็กเกจนอกจากจะได้รับวัตถุดิบตามแพ็กเกจที่เลือก ยังมีคู่มือการเปิดร้าน ขอแค่ขยันตั้งใจทำจริง สามารถสร้างรายได้ที่ดีมาก แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่มีส่วนแบ่งการตลาด ไม่มีค่ารายเดือนรายปีอีกด้วย สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สาม อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช การเลือกลงทุนกับอู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช คือทางเลือกที่เหมาะสมมาก จุดเด่นคือมีแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ ราคาไม่แพง หนึ่งในสินค้าขายดีและเหมาะกับการลงทุนคือลูกชิ้นทอด ซึ่งอู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช มีหลายแพ็กเกจให้เลือก เช่น ชุดทดลองขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ชุดป้ายพร้อมอุปกรณ์ สี่พันเก้าร้อย บาท ชุดเจ้าสัวสร้างตัว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ชุดเจ้าสัวพกพา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นต้นทุกแพ็กเกจมีวัตถุดิบแถมให้จำนวนมาก รายได้จากการขายขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ บางสาขามีรายได้ดีกว่าการทำงานประจำ หลายคนเลือกทำเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า แปด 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 สี่ ลูกชิ้นทิพย์ ผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นทิพย์ ลูกชิ้นหมูปิ้งสูตรโบราณ การันตีความอร่อย สดสะอาด ทำจากหมูแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี มีโรงงานการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน พร้อมให้คนสนใจเลือกลงทุนในแบบแฟรนไชส์ที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ แพ็กเกจลงทุน คนที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว หรือต้องการจะทดลองขายลงทุนเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่จะได้รับเช่น ลูกชิ้นหมูไม้เล็ก หนึ่งถุง สองร้อย ไม้ ลูกชิ้นเอ็นหมูไม้เล็ก หนึ่งถุง สองร้อย ไม้ ลูกชิ้นหมูไม้ใหญ่ หนึ่งถุง หนึ่งร้อย ไม้ ไส้กรอกหมูรมควันหนังกรอบ หนึ่ง กิโลกรัม ไส้กรอกนม หนึ่ง กิโลกรัม ไส้กรอกเยอรมัน หนึ่ง กิโลกรัม เป็นต้น คำนวณแล้วขายสินค้าหมดคืนทุนทันที สี่พันสี่ร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ ถือเป็นสินค้าขายง่ายขายดี ยิ่งมีทำเลที่ดี ยิ่งคืนทุนไวกำไรเร็วมาก สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก ห้า เจ๊พงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์โด่งดังมาจากกระแสในโซเชียลจากเซเลบคนดังอย่างลิซ่าที่พูดถึงลูกชิ้นปิ้งยืนกินบุรีรัมย์ทำให้ร้านเจ๊พงลูกชิ้นทอดลูกชิ้นยืนกินเจ้าแรกในบุรีรัมย์ขายดีมากขึ้นประสบการณ์นานกว่า สามสิบ ปีที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มและลูกชิ้นไส้กรอกคุณภาพได้พัฒนาสู่การขายในระบบแฟรนไชส์และได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี การันตีความเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ได้มากขึ้นค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสิ่งที่จะได้รับคือวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมจำหน่าย สิบเอ็ด รายการ สามารถเปิดร้านได้ทันที หก ลูกชิ้นฟินเวอร์ มาพร้อมสโลแกนรวยแบบตะโกน ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรกระฉูด จุดเด่นคือมีโรงงานผลิตลูกชิ้นของตนเอง และประกันความอร่อยสะอาดปลอดภัย และได้มาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรพิเศษของฟินเวอร์ ที่ไม่ได้มีขายในตลาดสำหรับคนลงทุนแฟรนไชส์เท่านั้น มีหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้แก่ชุดทดลองขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ชุดเตรียมตัวรวยราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และชุดเศรษฐีใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จ่ายครั้งแรกครั้งเดียวจบได้ครบทั้งสูตรและอุปกรณ์ไม่มีเก็บรายปี เจ็ด ลูกชิ้นปิ้งออนิว ใครที่มีงบน้อยแต่อยากมีรายได้เพิ่ม อยากสร้างอาชีพให้กับตนเอง ขอแนะนำลูกชิ้นปิ้งออนิว ที่มีจุดเด่นคือลูกชิ้นคุณภาพดี รสชาติอร่อยจะปิ้งจะย่าง รับรองได้ว่าลูกค้าติดใจ ที่สำคัญงบลงทุนไม่แพง เริ่มต้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลงทุนเตาเล็กน้อยก็สามารถเปิดร้านขายได้ทันที สามารถสร้างรายได้ที่ดีมาก ยิ่งมีทำเลที่ดี ยิ่งขายดี คืนทุนไวกำไรเร็ว แปด ลูกชิ้นปิ้งนายน้อย ลูกชิ้นปิ้งนายน้อยมีเมนูให้เลือกขายทั้งลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นไก่ ไส้กรอก แต่ที่คนนิยมคือลูกชิ้นหมู เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารซื้อง่ายขายคล่อง ราคาเริ่มต้นที่ไม้ละ ห้า บาท สำหรับรูปแบบการลงทุน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท สามารถเลือกรูปแบบและวิธีการลงทุนได้ตามความต้องการ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี เก้า ณสาลูกชิ้นหมูปิ้ง ใครอยากมีอาชีพแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แนะนำลงทุนกับณสาลูกชิ้นหมูปิ้ง รายได้ดีแน่นอน ใช้งบการลงทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือคีออส ลูกชิ้นวัตถุดิบพร้อมอุปกรณ์ขาย หนึ่ง ชุด ไม่รวมถังแก๊สและถังแช่ลูกชิ้น เป็นอีกแฟรนไชส์ที่ขายง่ายขายดี ขายได้ทุกที่ทุกทำเล โดยมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาและพร้อมดูแลผู้ลงทุนเป็นอย่างดี สิบ ลูกชิ้นพิษณุโลกราม่า ตำนานความอร่อยเมืองพิษณุโลก เก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี ผลิตจากเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสัมผัสในการรับประทานที่เหนียวนุ่ม เนื้อลูกชิ้นจะมีความเหนียว เคี้ยวหนึบรู้สึกได้ถึงเครื่องเทศและเนื้อที่ใช้ทำ เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์พร้อมสร้างอาชีพให้คนสนใจได้เป็นอย่างดี สำหรับรูปแบบการลงทุนใช้งบลงทุน สี่พันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ลงทุนเป็นสำคัญ ลูกชิ้นเป็นอาหารง่ายๆ ที่ดูเหมือนจะไม่น่าสนใจ แต่ที่จริงรายได้ดีและกำไรดีมาก เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้เพิ่ม อยากสร้างอาชีพให้กับตนเอง ซึ่งการลงทุนในแบบแฟรนไชส์มีข้อดีคือ ได้อุปกรณ์ ได้วัตถุดิบ ได้คนคอยให้คำปรึกษา ต่อยอดการสร้างรายได้ที่ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ยิ่งขยันยิ่งขายดี และมีโอกาสขยายสาขาเพิ่มขึ้นได้มาก
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด